รู้ไหม ทำไมแบงค์ หนึ่งพัน บาทถึงมีค่าเท่ากันทุกใบ หลายคนคงเคยสงสัยว่าแบงค์ หนึ่งพัน บาททุกใบมีค่าเท่ากันได้อย่างไร ทั้งที่กระดาษและหมึกที่ใช้พิมพ์มีมูลค่าไม่ถึง สาม บาทเท่านั้น ความจริงแล้ว มูลค่าของเงินไม่ได้มาจากตัวธนบัตรเอง แต่เกิดจากความเชื่อมั่นของผู้คนที่ยอมรับว่าเงินนั้นมีค่า ธนบัตรทุกใบที่ออกโดยธนาคารกลาง ถือเป็น legal tender หรือเงินที่กฎหมายบังคับให้ใช้ชำระหนี้ได้อย่างถูกต้อง หมายความว่า ไม่ว่าใครจะถือแบงค์ หนึ่งพัน บาทใบไหน ก็สามารถใช้ซื้อสินค้า หรือชำระหนี้มูลค่า หนึ่งพัน บาทได้ เพราะทุกคนเชื่อว่า ธนาคารกลางและรัฐบาลจะรักษามูลค่าเงินนั้นไว้ หากวันใดผู้คนเลิกเชื่อมั่นในระบบการเงิน มูลค่าของธนบัตรก็จะหายไปทันที และเหลือเพียงกระดาษธรรมดาที่ไม่มีใครอยากรับ ตัวอย่างเช่น ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง หรือภาวะเงินเฟ้อสูง Hyperinflation เงินจำนวนมากอาจไม่สามารถซื้อแม้กระทั่งขนมปังหนึ่งก้อน เพราะคนไม่เชื่อว่าธนาคารกลางจะรักษามูลค่าเงินไว้ได้ ดังนั้นมูลค่าของแบงก์ หนึ่งพัน บาททุกใบ จึงมาจากความเชื่อมั่นร่วมกันในระบบเศรษฐกิจ และสถาบันที่ออกเงิน ไม่ใช่จากต้นทุนการผลิตกระดาษหรือหมึกพิมพ์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแบงก์แต่ละใบถึงมีค่าเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใบใหม่เอี่ยมหรือเก่าขาดยับก็ตาม